ต้น วันก่อนฉันเพิ่งเห็นสเปคคอมพิวเตอร์ตัวใหม่ แล้วเจอคำว่า RAM เยอะมากเลย สงสัยว่าไอ้เจ้า RAM เนี่ย มันทำงานยังไงกันแน่ ทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้น
อ๋อ เรื่อง RAM นี่สำคัญมากเลยพงษ์ ถ้าจะให้เปรียบเทียบนะ ลองนึกภาพว่า RAM เนี่ย มันเหมือนกับโต๊ะทำงานขนาดใหญ่ของคอมพิวเตอร์เราเนี่ยแหละ
โต๊ะทำงานเหรอ อธิบายเพิ่มหน่อยสิ
ได้เลย ลองนึกภาพตามนะ เวลาที่เราเปิดโปรแกรม Word ขึ้นมาพิมพ์งาน หรือเปิด Chrome เข้าเว็บเล่น Facebook เนี่ย ข้อมูลของโปรแกรมเหล่านั้นไม่ได้ถูกเก็บไว้ในฮาร์ดไดรฟ์ตลอดเวลาหรอกนะ มันจะถูกยกมาวางไว้บนโต๊ะทำงานชั่วคราวของเราก่อน ซึ่งก็คือ RAM นี่แหละ
อ๋อ แสดงว่ามันเป็นที่เก็บข้อมูลชั่วคราวใช่ไหม
ใช่เลย คราวนี้มาดูว่ามันทำงานยังไงดีกว่านะ ลองจินตนาการว่า RAM เนี่ย มันคือแผงวงจรที่มีช่องเล็กๆ นับล้านช่อง ที่เราเรียกว่า memory cells แต่ละช่องก็เหมือนสวิตช์เปิดปิด ที่เก็บข้อมูลเป็น ศูนย์ หรือ หนึ่ง ได้ เข้าใจละ เหมือนสวิตช์ดิจิตอลสินะ ถูกต้อง ทีนี้พอเราป้อนข้อมูลเข้าไปในคอมพิวเตอร์ เช่น พิมพ์ตัวอักษรกอไก่ลงไปเนี่ย ตัวอักษรกอไก่ จะถูกแปลงเป็นสัญญาณไฟฟ้าเล็กๆ แล้ววิ่งเข้าไปถูกเขียนลงในเซลล์หน่วยความจำเหล่านั้นใน RAM อย่างรวดเร็วมากเลยพงษ์
อืม แล้ว ซี พี ยู มันไปเกี่ยวอะไรด้วย
นั่นแหละหัวใจสำคัญ เมื่อ ซี พี ยู หรือสมองของคอมพิวเตอร์ ต้องการข้อมูลเพื่อประมวลผล เช่นอยากรู้ว่าตัวอักษรที่คุณพิมพ์คืออะไร มันก็จะส่งสัญญาณเข้าไปดึงข้อมูลนั้นจาก RAM ทันที กระบวนการนี้เกิดขึ้นเร็วมากนะพงษ์สัญญาณไฟฟ้ามันวิ่งไปตามเส้นทางใน RAM เพื่อเข้าถึงเซลล์ที่เก็บข้อมูล แล้วก็ส่งข้อมูลกลับไปให้ ซี พี ยู ประมวลผลได้ในพริบตา
โห เร็วขนาดนั้นเลยเหรอ มิน่าล่ะเวลาเปิดโปรแกรมหลาย ๆ อย่างพร้อมกันแล้วเครื่องมันถึงช้าลง ถ้า RAM น้อยไป
นั่นแหละประเด็น เพราะว่า RAM คือโต๊ะทำงาน ถ้า RAM น้อย โต๊ะทำงานก็เล็ก เราก็วางของได้น้อยลง พอจะทำงานหลายอย่างพร้อมกัน มันก็ต้องคอยเก็บของเก่าเข้าลิ้นชัก หรือฮาร์ดไดรฟ์แล้วหยิบของใหม่ออกมาวาง ทำให้ช้าลงไง
เข้าใจเลย แสดงว่าฮาร์ดไดรฟ์ก็คือห้องเก็บเอกสารขนาดใหญ่ ที่เราต้องเดินไปหยิบของออกมาวางบนโต๊ะ ก็คือ RAM ก่อน ถึงจะใช้งานได้สินะ
เป๊ะเลยพงษ์ฮาร์ดไดรฟ์เก็บข้อมูลได้เยอะกว่ามาก ก็จริง แต่การเข้าถึงช้ากว่า RAM เยอะมาก เพราะฉะนั้น RAM ที่มากพอและเร็วพอ จะช่วยให้ ซี พี ยู ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพทำให้คอมพิวเตอร์ของเราลื่นไหลไม่มีสะดุดนั่นเอง
โห วันนี้ได้ความรู้เยอะเลยต้น ทีนี้ฉันเข้าใจเลยว่าทำไม RAM ถึงสำคัญมาก ขอบคุณมากนะ
ยินดีเสมอพงษ์ถ้ามีอะไรสงสัยอีก ถามมาได้เลยนะ